มันตกลงไปในแมส
ก็มาดูคลิปกันต่อไปนะคะคือก็ลิดาก็กินยาแล้วก็จะมานอนพักผ่อนนะคะ
มีผลเลย ไม่เลยนะไม่เลย ไปลองทำดูได้นะครับ
แล้วก็จะดู
ถ้ามุดว่าอยู่ในช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะ
เนี่ยค่ะลิดาจะดูรายการที่มีประโยชน์
โอ้เวลาว่างเยอะเลยแหละ
เออ
นะคะลิดา
ทำได้เลยแหละ
ทำแบบนี้ได้นะครับอ้าวขอบคุณนะครับบิว
ชอบดูรายการพี่ ลิงมากนะคะ รายการ Who is my chef นะคะ หรือว่าเอ่อโต๊ะนี้มีจองนะคะ
เอาละครับน้องพลอยน้องพลอยจะมาแบบใบอะไรครับ
มันก็พี่เขาทำตลกนะคะตลกแล้วก็มีความรู้ดีด้วย
เป็นกล้วย dip ช็อกโกแลต
กล้วยดิฟ
นะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆ
ช็อกโกแลตก็คือ
ช็อกโกแลต
น้อยๆเกี่ยวกับของพี่เขานะคะ
กล้วยจิ้มช็อกโกแลต
อ่าใช่อ่ะเชิญครับ
มีการ มีคลิป แบบเทคนิคนะคะ การทำเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารนะคะเนี่ยค่ะพี่ลิดาพี่ลิดาชอบดูแบบนี้นะคะ
ไหวไหมเนี่ยเราอ่ะ ไหวนะ ใจสั่นนะ มีค่าบ้านยัง
ไม่เครียดด้วยนะคะ
มีค่าบ้าน
พี่ลิดาชอบดูรายการแบบนี้นะดูพี่โหน่งนะ
อันนี้เป็นงาที่เราละลายมาแล้ว
พี่ พี่ลิดาชอบพี่โหน่งมากเลยพี่ลิดาเป็นแฟนคลับพี่โหน่งอยากเห็นตัวจริงมากเลยกับพี่พี่เท่งนะคะ
เอาเนยแล้วก็ช็อกโกแลตผงช็อกโกแลตใส่ลงไป
พี่เท่งแล้วก็พี่หม่ำเนี่ย
เมนูนี้ใครคนี่แนะนำให้ทำจ๊ะ
นี่นะคะก็พ ลิดาก็มาแชร์ให้ดูแล้วก็เวลาพี่ลิดาป่วยเนี่ยพี่ลิดาจะทำยัง
พอดีปกติเป็นคนชอบกินกล้วยค่ะ
ชอบกินกล้วย
ไงนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ให้ตัวเองนอนแบบซึม
กินทีเดียวสองลูกได้ไหม
ถึงแม้ตัวเองจะนอนซึม แต่ก็นอนดูเกี่ยวกับความรู้ไปด้วยนะคะ จนบางทีดูจนราย
เอากล้วยมานั่นนะ อันนี้เราก็เหมือน
รายการยังเล่นอยู่แต่ตัวเองหลับนะคะ
เคลือบเหรอ
เพราะว่า
เออปอดเลย
กินยาเข้าไป นี่เห็นไหมเป็นวิธี
แค่นั้นเลยลูก
คือเขาทำตลกได้มากเขาเขาทำได้ตลกนะคะ
ไม่ค่ะหนูก็ตั้งใจเป็นรูปแบบ
ตั้งใจเป็นรูปอะไร
คือ รายการเพลงก็อีกรายการเพลงหนึ่งที่ลิดาชอบดูก็คือที่บอกนะคะลิดาชอบดูรายการเพลงของ
เอาเหรอดูตัวอย่างไหม
I Can See Your Voice แล้วก็เอ่อคนหลังไมค์นะคะ อืม แล้วก็ตอนแรกก็
เฮ้ยทำเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะ
The Mask Singer นะคะ
นี่
แบบนี้นะคะลิดาดูนะคะ
เห็นไหมเป็นรูปอะไรเพนกวินเหรอหันหน่อยหันหน่อย
ถ้าลิดาจะเข้าไปฟังเพลงเลยลิดาก็จะกดไปในเอ่อ
เพนกวิน น่ารักดีนะ
YouTube เพลงนะคะแล้วก็จะหาเพลง
ถ้าอย่างนี้มันก็เป็นเพนกวินนะเงี้ย
นะคะฟัง
ได้ยังไง
ส่วนรายการฝรั่งลิดาก็ชอบดูเหมือนกันนะคะลิดาชอบดู The Master Chef นะคะอืม
อืมช็อกโกแลตกำลังดีเลยอ่ะ
คือมันมันมันมีเคล็ดลับมากมายนะคะเกี่ยวกับการทำอาหาร
เฮ้ยก็อร่อยดีนะอร่อยอร่อยดีเลยเอออ้าวโอเคถือว่าสุดยอด
เกี่ยวกับการคิด การเนี่ย การชิมนะคะ เห็นไหมเนี่ยลิดาชอบดูมากเลยค่ะ รายการนี้นะคะ แล้วก็ตลกด้วยนะคะ
จะมาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้ทำทุเรียนทอด
สำหรับพี่ลิงเนี่ยก็เป็นแฟนคลับพี่ลิงเหมือนกันนะคะ
อ๋อทุเรียนทอดเขาก็เลยต้องเอาทุเรียนที่แข็งหน่อยกรอบๆครับนะแล้วก็ต้องมาเฉือนใช่ไหม
หวังว่าพี่ลิงคงดูคงได้ดูคลิปของน้องลิดาด้วยนะคะ เออ
ต้องรอดู
แชร์ประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับเป็นโรคมะเร็งนะคะไม่ใช่ว่าลิดาอยากดังนะคะ
ต้องรอดูอ๋อไม่ใช่ทุเรียนแบบทอดเป็นแผ่นด้วยต้องรอดูต้องรอดูงั้นเชิญ
โอเค
ถ้าเชิญมาลิดาก็ไม่ไปหรอกค่ะหรือว่า
เลยครับพี่ครับ
แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ
แล้วก็ไม่แน่นะคะ
เราก็นึกว่าจะมาเฉือนแผ่น
ก็อยากไปแชร์ให้ทุกคน
แม่เพิ่งทอดมาให้กิน
ถ้าลิดายังมีชีวิตอยู่นะคะลิดาก็จะไปแชร์
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะเพราะเรามีทุเรียนหวานอยู่แล้วแล้วก็งา
ถ้าหากว่าสมมุติลิดาหายแล้วก็ ก็ถ้าเขาเชิญไปออกกับทีวีนะคะกับคุณหมอลิ
ใส่งาด้วย
เออ
ดาก็จะไปนะคะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำโซดา
เพราะว่ามันเป็นมะเร็งโรคที่ที่พิเศษมากใน
น้ำโซดาแน่นอน
เอาแล้วผมเลือกโต๊ะถูกด้วยนะ
สามของโรคที่ลิดาบอกนะคะ ไม่มีใครเป็นกันนะคะ
เมนูนี้มีขายอยู่แล้วไหมครับที่ร้าน
อืม เนี่ยค่ะลิดาชอบดูมากเลยเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยแต่ดูน่ากินกันนะทำแบบนี้
รายการ น่ะเห็นไหม Who is my chef นะคะ
เกิดมาไม่เคยเห็นนะ
สงสารพี่โหน่งจังเลยเนี่ยโอ้ยแอบรักพี่โหน่งเห
ก็คือกล้วยทอดนี่แหละ
กล้วยแขกกล้วยแขกทุเรียนแขก
รอคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ย เห็นไหมโดนตีหัวจะไม่มีผม
เฮ้ยดูดีนะ
แววับเลย
เฮ้ยลงแล้วเฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เออชอบแบบนี้เลยอ่ะ
ก็ดูไปแล้วก็เป็นไข้ไปนะคะก็กินยาไปแล้วสองเม็ดนะคะนอนดูไปด้วยนี่คือคลิปที่ ยิพี่ริดามาบอกเล็กน้อยๆกับการว่าเราจะทำยังไงให้เรารู้สึก
เอาไอซิ่งโรยข้างบนนะ
สบายตัวรู้สึก
อ่าเห็นไหมไอ้คนชอบทำอาหารก็จะรู้ว่าเอานู่นเติมอันนี้เติม
ไม่ให้เครียดนะคะ ถ้าเรายิ่งป่วยเรายิ่งเครียดนะคะบอกตรงๆเออไอคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยถ้ายิ่งป่วยยิ่งเครียดนะคะมันจะมาของมันเองเราก็พยายามหาอะไรที่ทำ
อันนี้อันนี้ของน้องนุ้ย ดีไหม หอมมากเลย
ทำที่ไม่ให้เราเครียดแล้วดูแล้วมีความสุขนะคะ
ได้ทุเรียน
รายการสำหรับละครอ่ะลิดาไม่ชอบดูนะคะลิดาไม่ชอบดูละครที่
ดู ดูที่มือแม่ด้วย
ยิ่งแย่งผัวแย่งเมียกันตบตี
แม่สำนักไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ถือว่าดีเลยนะไม่เคยกินนะแต่ผมบ้านอยู่ระยองแล้วก็ไม่เคยเจอคนแบบนี้ใครจะไปทำดูนะไม่สงวนนะอันนี้ทำได้เลยนะ
กันอะไรอย่างนี้แล้วก็ เอ่อด่ากันแม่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 เหมือนแม่ค้าตลาดลิดาไม่ชอบดูลิดาเครียดนะคะเรื่องละครแบบนี้ลิดา
สุดยอดตบมือ
ลิดาชอบดูแต่ละครที่มันเป็นประวัติศาสตร์เรื่องจริงนะคะก็เหมือนกับลิดาชอบดูเรื่องนั้นนะคะลิดาชอบดูบุพเพสันนิวาสหรือว่า เรื่องอะไรนะคะที่ว่า อะไรแล้วนะ ที่ว่ามันผ่านกระจกมาน่ะเรื่องอะไรนะ <laughs> อะไรแล้วจำไม่ได้ละลิดาดูนะคะลิดาจะดูแบบนี้ ลิดาชอบดูหนังประวัติศาสตร์นะคะที่เขาทำมาจากเรื่องจริงเอามันเรื่องจริงแต่เขามาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในละครก็โอเคแต่ไม่เป็นไรแต่มันก็คือประวัติศาสตร์จริงๆนะคะเพราะลิดาชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่แล้วเออมันสมัยสมัยเออพระ เออกรุงศรีอยุธยานะคะก็จริงนะคะเนี่ยเนี่ยไอเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยลิดาดูเป็นร้อยครั้งเลยนะลิดาลิดาชอบมากมากค่ะ <laughs> ไอเรื่องแย่งผัวแย่งเมียแย่งสามีกันแย่งเมียนงเมียน้อยอ่ะมันมันก็มีมาตั้งแต่ประวัติประวัติศาสตร์อยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็ ก็ธรรมดานะคะแต่ว่า แต่ว่าที่ไปดูละครจริงๆเกี่ยวกับรักๆแย่งผัวแย่งเมียตบตีกันโอ้ยแบบนั้นไม่เอานะคะไม่ไม่เอาเครียดค่ะไม่ชอบค่ะไม่ชอบ เออขอพูดตรงๆนะคะพูดตรงๆแล้วก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนเพื่อนของลิดาบอกว่าโอ้อยากเป็นตัวร้ายอย่างนี้ส่งมาให้ลิดาดูบ่อยนะคะแต่ว่าลิดาดูเรื่องนี้สิมาใหม่แล้วนะละครอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาค่ะไม่ชอบอะค่ะแล้วก็เรื่องเรื่องอะไรอีกอะไรนะ อะไรอะเรื่องนั้นลิดาไม่ชอบเลยนะคะลิลิดาดูนะเรื่องที่ว่าพระเอก พระเอกเป็นคนไทย แต่มีน้องสาวอยู่ประเทศจีนแล้วไปแอบรักไปแอบรักกันรักกันแล้วโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นน้องสาวแท้ๆนะคะไหนเห็นไหมเนี่ยลิดาไม่ชอบดูนะคะทำหนังแบบเนี้ยละครแบบนี้ลิดาไม่ชอบดูนะคะเนี่ยคนเราเนี่ยแต่มันก็คิดถ้าเรามาดูแล้วก็เรามาดูให้เป็นวิชานะคะเป็นวิชานะคะลิดาก็จะดูนะคะ เป็นวิชาว่าเออ
เอาละครับ โอกาสเปลี่ยนโต๊ะจองอีกหนึ่งรอบหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหรือหมายเลขสามถ้ามั่นใจ
จริงๆแล้วบางทีเราอาจจะมีพี่น้องอยู่ที่ไหนก็ได้เราต้องตามหาใช่ไหม
จองโต๊ะเดิมสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้ว
แล้วตกลงเห็นไหมไม่ได้กันเพราะว่ามารู้ทีหลังว่าตัวเองเป็นน้องของสาวของตัวเองไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องนี้มันนานแล้วเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะนะ
จองโต๊ะครับ เนี่ยผมผมกลัวผมกลัวไม่มีใครลุกกันดิ
เกี่ยวกับเป็นคนจีนนะคะเรื่องอะไรลิดาจำไม่ได้คือลิดาไม่ชอบดูลิดาก็ไม่จำนะคะเออ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ได้นะ จะ
ถ้าเรื่องไหนลิดาที่ชอบดูลิดาก็จะจำไว้นะคะ
ผมว่าตัวนี้แหละ หมดเวลาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะลิดาคิดว่ามัน มันมันมันเกินไปนะคะละครบางเรื่องแต่เขาก็เอาออกมาเป็นจริงๆนะคะ
ทำไมคุณอย่างนี้ ผมดูการแบไตแล้ว นั้นแล้ว
เนี่ยลิดาชอบดูมากรายการ
ป้าจู้เนี่ยผมว่า มืออาชีพ
เนี่ยค่ะ Who is my chef นะคะใครอยากรู้ก็ดูนะคะ
ก็คุณไม่ได้จองนะ ร้านเต็มนะฮะ
มีประโยชน์นะคะ แล้วก็
ผมกลับก่อนนะครับ
มันมีพี่ลิงเขาทำเป็นคลิปเกี่ยวกับ
อย่าน้อยใจคุณต้องเลือกสองโต๊ะนี้ที่เหลือ
อะไรนะคะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆบางคนก็ออกมาให้
ไปแล้วคุณจะทิ้งพลอยได้ไงกลางคันน่ะมันทิ้งลงทางด่วนเลยนะเราเนี่ยก็เลือกเขาไปแล้ว
ทำให้ดูว่าวิธีการปอกกระเทียมง่ายๆยังไงเออวิธีการปอกไข่ยังไงเออง่ายๆอะไรอย่างนี้
อันนั้นไม่ทิ้งอันนั้นมันบังคับเลือกทางด่วน
เออ มันเป็นความรู้เล็กน้อยด้วยนะคะเนี่ยสำหรับ
คือไม่มั่นใจพี่พลอยแล้วผมไม่ได้ดูการแบไตผมดูเมนูว่าความเป็นไปได้อันนี้มันออกคล้ายๆจะเป็น
เออ มันมีประโยชน์มากนะคะแล้วก็เขาก็ทำตลกไปด้วยนะคะมันทำให้เราหัวเราะไปด้วย
ต้มยำ
เนี่ยค่ะ ไม่เครียดนะคะ
มันก็สร้างความเปรี้ยวเหมือนกัน
เวลานอนป่วยลิดาจะดูอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้มยำอะไรแกงคั่ว
แล้วก็
แกงคั่ว
บางทีลิดาเบื่อ ถ้าดูหมดแล้วนะคะ ดูทุกตอนแล้วลิดาก็จะไปเปิดดูพระอาจารย์สมปองนะคะเออ
เออผม ผมกลับที่เก่าเลยไหม ผมเข้าใจผิด คิดว่าต้มยำกลับมา
ตอนกลางคืนนะลิดาจะดูธรรมะนะคะ
เออแต่จริงๆใจทั้งพี่โหน่งใจทั้งพี่เท่งอยากมาโต๊ะพี่จู้
ตอนกลางวันลิดาจะดูแบบนี้ค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ ไม่ใช่ว่านอนดูทั้งวันนะคะก็เหมือนที่บอกลิดาจะติดตามเฉพาะเวลา
แต่ตอนนี้โต๊ะเต็มก็เลยจำต้องนั่งที่เดิมว่างั้นนุ้ย
เออข้ออาทิตย์หนึ่งเขามีครั้ง
ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจอยู่แล้ว
หนึ่งนะคะเนี่ยรายการ Who is my chef The Voice
ดูจาก ลักษณะในการ ทำเนี่ย
The Voice ด้วยนะคะ
เขามีหน่วยก้านที่ดีพี่จู้เนี่ยดูเป็นคนทำอาหารเก่งอยู่แล้ว
แล้วก็เออ รายการยืนหนึ่งนะคะยืนหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ มีความรู้นะคะ
แล้วแค่การเอาทุเรียนมาชุบแป้งทอดนึกว่าก็
เดี๋ยวเขาเอาคนมาออกว่าเออยืนหนึ่งใครคือคนยืนหนึ่งแล้วก็
ไม่เหนือบอกกันเลย อ่าโอเค
คนที่ไปเล่นกล้ามฉีดกล้ามทำศัลยกรรมอะไรอย่างนี้คะโอ้ดีมากรายการพี่อะไรนะ
ไม่เปลี่ยนแน่นอนครับเปลี่ยนเพราะอะไรเลือกโต๊ะนี้ความมั่นใจฮะแล้วก็ต้องรีบชิมรีบไปด้วย เดี๋ยวต้องพาพี่โมไปสอนว่ายน้ำต่อ
พี่คนนั้นเขาจัดอยู่นะคะเป็นคนใต้เหมือนกันนะคะชื่ออะไรแล้วที่หล่อๆอ่ะหล่อมากที่มี
เขาไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนึกว่าจะไปสอนว่ายน้ำต่อเออ แตงโม
ก็ดูจากการแบไตของพี่จู้โอ้โหเมื่อกี้แบบดูเขาเล็งตะหลิว
เห็นไหมจำไม่ได้ขอโทษนะที่จำชื่อไม่ได้แต่ก็รู้ รู้ว่าคือใครเป็นคนใต้เหมือนกันนะน้องคนนั้นน่ะที่เป็นนักจัด
ได้หมดเลยนะแล้วก็ชอบ
การแบไตจังหวะการทำในครัวเขาใช่
รายการน่ะเออนักนักจัดรายการน้องที่หล่อๆนะคะหล่อเหมือน
แต่เขาจะใช่คนทำเมนูนี้หรือไม่
ในลูกครึ่งเลยแต่มันไม่แต่มันไม่ใช่ลูกครึ่งนะคะเขาเป็นคนภูเก็ตด้วยคนใต้เนี่ย
เมนูนี้ต้องมีอยู่จริงในร้านเขาเท่านั้นนะฮะในแต่ละร้านนะครับเอาละ
แต่มีเมียเป็นฝรั่งนะคะ อืม
โอกาสนะครับมีโอกาสเปลี่ยนโต๊ะจองอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายเดี๋ยวกลับมาโต๊ะนี้มีจอง
ชอบดูมากเหมือนกันรายการยืนหนึ่งนะคะ ชอบดูมากๆ เพราะเขาเอาอะไร แปลกๆมาให้ดูนะคะ แล้วเขาก็ มันเป็นความรู้ด้วยนะคะ ความรู้แล้วก็ตลกสนุกสนานไปด้วยนะคะ มันไม่เครียดนะคะ เนี่ยนิดาชอบดูอย่างนี้นะคะเพื่อไม่ให้
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาจองโต๊ะกันต่อนะครับและในช่วงนี้คือช่วงหนึ่งคนหนึ่งคำถามนะครับ
ตัวเองเครียดเพราะมะเร็งอ่ะมันเป็นชอบมันมันมันชอบเป็นโรคเครียดนะคะ นี่ก็มาบอกเล่าเก้าสิบความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนที่เป็นมะเร็งว่า
ก่อนที่จะให้นักชิม ถามคนละหนึ่งคำถามกับเชฟคนไหนก็ได้
ถ้าจะดูทีวีหรือดูรายการดูอะไรนะคะอย่าไปดูเรื่องเครียดๆไม่เอานะคะ
ให้ดูงานอดิเรกของสะสมของพวกเขาก่อนนะครับไปพบกับ เชฟหมายเลขหนึ่งครับเชิญครับ
เนี่ยดูเรื่องสนุกแล้วเราก็ได้ความรู้มาไปด้วยแล้วเราก็มาหัดทำ
นิวครับผมปกติงานอดิเรกของสะสมนี่ทำอะไรครับต้องย้อนไปประมาณสองปีที่แล้วครับผมได้มีโอกาส
ออก YouTube ให้เขาดูไปด้วยนะคะเห็นไหม มันต้องมาลองอะค่ะ มันต้องมาลองเห็นไหมคะเหมือนที่พี่ธิดาบอกนะคะเนี่ยดูอยู่เนี่ย
ไปทำกิจกรรมจิตอาสาครับผมมันมีการโชว์กระบองไฟขึ้นมาเลยเป็นงาน
ชอบดูมากเลย
นั่นไง
อ้าวมาคุยกันอีกคลิปหน้านะคะ
นั่นไง ด้วยนั่น
พี่ลิดาก็มาบอกแค่นี้นะคะ
ใช่ใช่ไหมอยู่ในสวนนงนุช
วันนี้วันนี้พี่ลิดาก็จะไม่ทำคลิปต่อแล้วนะคิดว่า
ไม่ได้อยู่ที่นุชครับผม
เพราะว่าพี่ลิดาพี่พี่ลิดาจะพักผ่อนนะคะพี่ลิดาแค่มาบอกว่า
รุ่นพี่ที่ชมรมเนี่ยเขาเล่นกันอยู่แล้วแล้วผมเป็นเด็กใหม่เข้าไปแล้วแบบเห็นว่าแบบ
เฮ้ยมันเท่ว่ะอะไรวะแบบ
พี่ลิดารักษาอาการ
ทำไมคนนั้นทำได้อะเราก็ทำได้ดิวะผมก็เลยไปขอเขาเรียนขอเขาสอนมาเขา
เพื่อช่วยเหลือคุณหมอไปด้วยนะคะอาการของ พี่ลิดาน่ะ พี่พี่ลิดารักษายังไงนะคะ
ก็ได้เรียนรู้มาครับผม
แล้วก็เอาไปในการทำค่ายของเราไปแชร์
พยายามรักษาอาการของตัวเองไปด้วยว่า
ใช่ครับผม
ให้น้องๆ
พี่ลิดา
ให้คนนู้นคนนี้ดู
พี่ลิดาทำยัง
ใช่ครับผม
แต่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพใช่ไหม
ไงกับร่างกายของตัวเอง
ไม่ได้ทำเป็นอาชีพครับ
ไม่ใช่ว่ามานั่งเฉยๆนอนเฉยๆเวลาป่วยก็เอาแต่
อ๋อเป็นงานอดิเรกของเขาแล้วก็เพื่อสังคม
ใช่ครับผม
นอนเอาแต่นอนไม่ได้นะคะ
มาโชว์ได้ไหม
ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องหา
ได้ครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
วิธีที่ทำไม่ให้เราเครียดเพราะโรคมะเร็งนี่มันชอบโรคเครียดอยู่แล้วนะคะ
ขอเชิญควงกระบอกไฟมาเล
ก็อย่างที่บอก
ย
ก็ฝากกันแค่นี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ใครที่ชอบก็ติดตามแล้วก็ช่วยกด คือไม่ใช่ไปดูเฉยๆ แล้วไม่กดไลค์ให้นะคะ ก็มีแฟนคลับมาเยอะแยะมากหลังบ้านนะคะ ก็คือที่ใน Messenger แต่ไม่เห็นไปกดไลค์ให้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
<laughs> ขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อเป็นการทำบุญกันไปด้วยนะคะ
จะโดนพวกเราไหมวะ
ถ้าใครกดไลค์กดแชร์น่ะ
นั่นน่ะดิ
คนนั้นก็ได้บุญไปด้วยนะคะ
น้ำมันเต็มตัวเขาเลย
พี่ลิดาทำบุญนะคะ
เฮ้ย
ที่ทำ YouTube นี่
โอ้ย
ทำบุญให้ทุกคนได้รู้นะคะ ได้รู้ว่า เออ การที่เราช่วยคุณหมอไปด้วยในตัวรักษาโรคมะเร็งของเราไปด้วย ช่วยคุณหมอไปด้วย ไม่ใช่ให้คุณหมอรักษาเราอย่างเดียวนะคะ มันก็ไม่หาย เราก็ต้องรักษาเราไปด้วยนะคะ นี่คือวิธีที่พี่ธิดามาทำ YouTube เพื่อทำบุญให้แก่ทุกคนนะคะ คนที่เป็นทั้งไม่เป็นมะเร็งทั้งเป็นเบาไม่ว่าเป็นเบาหวานเป็นอะไรก็เหมือนกันนะคะ มันก็เป็นโรคเครียดได้เหมือนกันหมด แล้วไอ้โรคเครียดเนี่ยค่ะสำคัญที่มันก่อโรคนะคะ
นี่คืออดิเรกนะ
ก็มาฝากกันแค่นี้นะคะ
ใช่ครับผมแล้วไอ้ที่เราพ่นพ่นคือน้ำมันอะไรน้ำมันก๊าซครับผมน้ำมันก๊าซต้องเป็นน้ำมันก๊าซเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าน้ำมันก๊าซผสมเนี่ยมันจะกัดปากเราอ๋อ
ก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะน้องที่เขียนอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ทาง Messenger ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่จะสู้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คืออันนี้ยังพอได้อยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กๆหรือใครที่เอาไปก็จะไป